ต่อไปครับจริงเดี๋ยวก่อนถึงอาจารย์นฤมลขอแทรกอาจารย์บัณฑิตก่อนได้ไหมครับเพราะว่า เห็นเรามากันทางรัฐธรรมนูญแล้วอาจารย์บัณฑิตก็ เป็นอาจารย์ใหม่ของภาคนะครับอาจจะเก่ามาจากที่อื่นนะฮะแต่ว่าเป็นอาจารย์ใหม่ของภาคแล้วก็ผลงานด้านหนึ่งของอาจารย์บัณฑิตเนี่ยก็คือการศึกษาประวัติศาสตร์รัฐธรรมนูญไทยนะครับโดยเฉพาะ ผลงานที่เด่นชัดมากๆของอาจารย์บัณฑิตคือการศึกษาเรื่องรัฐธรรมนูญปี 17 กับปี 21 นะครับซึ่งเป็นโดยเฉพาะปี 21 เนี่ยนะครับตอนนี้หลายท่านก็บอกว่ากลับไปที่ปี 21 ผมเดาว่าอาจารย์บัณฑิตจะมาทางนี้หรือว่าอาจารย์บัณฑิตมีความชำนาญอีกด้านคือการเมืองกับศิลปะผมไม่แน่ใจว่าอาจารย์บัณฑิตจะพูดถึงรัฐธรรมนูญในฐานะงานศิลปะหรือว่าอาจารย์บัณฑิตวันนี้จะพูดถึงรัฐธรรมนูญในแง่ของหยิบลงไปอยู่ในบริบทประวัติศาสตร์ของรัฐธรรมนูญนะครับเชิญอาจารย์บัณฑิตครับแล้วเดี๋ยวต่อที่อาจารย์นฤมลแล้วก็เดี๋ยวผมปิดท้ายฮะ
ครับ
ครับ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็สื่อมวลชน ผมฉีกไปเลยนะอาจารย์พิษผมตอนแรกผมคิดว่าผมมีเรื่องจะพูดเยอะแยะแต่ว่าทุกท่านพูดไปหมดแล้ว <laughs> แต่ว่าผมนึกถึงประเด็นหนึ่งก็คือว่า อยากจะพูดสองประเด็นใหญ่ๆนะฮะก็คือ ผมอยากจะพูดเรื่องหลักคิดนะฮะเรื่องการทำประชามติ นะครับกับเสถียรภาพทางการเมือง หลังรัฐธรรมนูญใหม่ประกาศใช้นะครับ หลักคิดในการทำประชามติเนี่ยอันนี้ต้องดูในรายละเอียดนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเรื่องทฤษฎีนะครับ รัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี 59 นี้นะครับมีการพูดถึง การลดความขัดแย้งของสังคมในคำปรารภ เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการพูดถึงนะฮะมีการเขียนคำปรารภให้เราเห็น นะฮะก่อนหน้านี้ไม่มี นะครับร่างเสร็จก็ค่อยไปว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นถ้านะฮะเราถือว่าคำปรารภเป็นส่วนหนึ่งของร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็มีคนรับรองขณะนี้นะครับ ตกลงเนี่ยนะครับรัฐบาลนะฮะทั้งคสช.ในปัจจุบันและรัฐบาลในอนาคตมีมาตรการที่จะขับเคลื่อน อันจะนำไปสู่การลดความขัดแย้งอย่างไรนะครับเพราะว่าถ้าจะมองในแง่ของ การเคลื่อนไหวทางสังคมเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามีนักโทษที่ถูกจับกุมในคดีอันเกี่ยวเนื่องกับการประชามตินับร้อย นะครับไม่นับนักโทษทางการเมืองที่อยู่ในช่วงของความขัดแย้งในรอบ10 ปีที่ผ่านมานะครับการลดความปรองดอง นะฮะคงจะต้องเป็นโรดแมพอันหนึ่งที่ ใครก็ตามที่มาใช้อำนาจขณะนี้นะฮะ จะต้องพิจารณานะครับอีกประการหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของการใช้อำนาจตามมาตรา 44 ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว นะครับผมคิดว่าอันนี้ในเมื่อนะครับไม่ช้าไม่นานนะครับเราก็จะมีรัฐธรรมนูญฉบับถาวรการลดการใช้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดควรจะเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่จะแสดงความอารยะ ในสายตาไม่เพียงแต่คนไทยไม่เพียงแต่คนในประชาคมโลกนะครับแต่คงจะต้องหมายถึง พวกเราด้วยนะครับ การทำประชามติ นะครับ มันก็มีหลายเรื่องที่พวกเราแสดงความห่วงใยไม่ว่าเป็นท่านอาจารย์ธนพันธ์นะครับท่านอาจารย์สุรชาติหรือกระทั่งอาจารย์สิริพันธ์นะฮะว่า อย่างอันหนึ่งที่ผมชอบที่ท่านอาจารย์สิริพันธ์พูดก็คือว่า vote turnout ของภาคอีสานเนี่ยนะครับนะภายใต้การกำกับควบคุมขณะนี้เป็นการ โหวตโดยเจตจำนงเสรีนะครับในอันที่จะแสดงความไม่รับรองร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับโดยที่ไม่เห็นปฏิบัติการของฝ่ายการเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะมันมีหลายส่วนเหลือเกินที่ผมคิดว่าสะท้อน ภาพ ความเป็นไปได้ในแง่บวกนะฮะยังไงผมก็คิดว่ามันมีความเป็นไปได้อยู่ที่เราจะนะฮะค่อยๆคืนสู่ประชาธิปไตยนะฮะแต่คำว่าค่อยๆเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่ารอเป็นปีนะครับนะอย่างที่ท่านอาจารย์พรสันพูดเนี่ยมันสั้นกว่านั้นก็ได้ นะครับถ้าจะเอาจริงนะสั้นกว่านั้นก็ได้นะครับ ผมมีประเด็นที่อยากจะพูดในส่วนของหลักคิดเรื่องการประชามตินะครับคือในทางทฤษฎีเนี่ยมันมีผลกระทบ ในทางทฤษฎีที่เราควรจะคำนึงเนี่ยอยู่5ข้อนะครับ ปัญหาที่จะต้องทำในการทำประชามตินักทฤษฎีคนสำคัญชื่อเฟเดริก ฟอน ฮาเยก มองว่าการใช้เสียงส่วนใหญ่นั้นเป็นวิธีการหนึ่งในการปกครอง เพราะในแง่มุมทางทฤษฎีนั้นเมื่ออำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนเสียงส่วนใหญ่จึงทรงพลานุภาพอย่างไร้ขอบเขต หรือไม่สามารถถูกจำกัดไว้ได้ หลักการข้อนี้เองที่ทำให้มนุษย์รวมตัวเป็นสังคมและรัฐซึ่งชุมชนทางการเมืองถือกำเนิดเพราะยึดหลักการนี้ การใช้เสียงส่วนใหญ่จึงยึดหลักการว่าไม่มีเสียงอื่นใดนอกจากเสียงของประชาชน ทั้งนี้ฮาเยกเห็นว่ากระบวนการประชาธิปไตยจะถือว่าเสียงปกครองการปกครองโดยเสียงส่วนใหญ่เป็นวิธีการที่ดีที่สุดการตัดสินใจ นะฮะของประชาชนส่วนใหญ่นะฮะไม่ใช่จุดสิ้นสุดของกระบวนการทางสังคมหมายความว่าทำประชามติไปแล้วเนี่ยนะครับนะฮะอย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องของการตัดสินแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเพราะมันมีประเด็นปลีกย่อยอีกมากมายที่เราจะต้องคิด นะครับว่าคนที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ยนะครับนะไม่ได้หมายความว่าเขาให้เช็คเปล่านะครับ นะเมื่อวานนี้เราก็เห็นดีเบตสำคัญนะครับว่าระหว่างคุณไพบูลย์นิติตะวันกับ คุณหนูหริ่งนะครับผมคิดว่าอันเนี้ยชัดเจนมากคือเราไม่ได้ตีเช็คเปล่าให้มากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าหลักการทำประชามติซึ่งผมได้พูดมาโดยตลอดเนี่ยจะต้องไม่ทำให้มันซับซ้อนนะครับประเด็นต้องชัด นะฮะจริงๆผมเองไม่เคยเห็นด้วยเลยกับการทำประชามติที่ถามถึง2คำถามนะครับแล้วยิ่งทำทั้งฉบับอย่างที่พวกเราหลายคนได้แสดงความเห็นไปว่ามันเป็นเรื่องที่มีปัญหามากในทางทฤษฎีการทำประชามตินะครับ สิ่งที่นักคิดอย่างฮาเยกเตือนพวกเรานะครับเขาก็บอกว่าการใช้คะแนนเสียงเพื่อลงประชามตินั้นเนี่ยเป็นเพียงวิธีการหนึ่ง และจะต้องสัมพันธ์กับขอบเขตของอำนาจและการกระทำของรัฐ เพราะนะฮะการทำ ประชามติภายใต้กระบวนการดังกล่าวนั้นเป็นเพียงกระบวนการในการรวบรวมและสร้างความเห็นร่วมกันของสังคม นะฮะ ตัดสินใจแล้วก็แล้วกันไปนะฮะก็คือยอมรับแต่นะฮะคำว่ายอมรับไม่ได้หมายความว่าจะให้เช็คเปล่าไปทำอะไรได้ตามอำเภอใจจะตีความนอกเหนือจากการทำประชามติไม่ได้ นะครับถ้าจะทำมากกว่านั้นต้องถามใหม่ นะครับถ้าทำมากกว่านั้นต้องถามใหม่ นักทฤษฎีคนหนึ่งชื่อโนเบโต บับบิโอนะครับชาวอิตาลีกล่าวว่านะฮะถึงแม้การทำประชามติซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของการทำ ประชาธิปไตยทางตรงจะมีวิธีการ2ประการนะฮะก็คือการรวมตัวของคนหมู่มากแล้วก็แสดงเจตจำนงกับการลงประชามตินะฮะจะเป็นการ เปิดช่องการใช้อำนาจอธิปไตยของประชาชนแต่ในความเป็นจริงนั้นนะครับการใช้อำนาจอธิปไตยของประชาชนในการลงประชามตินั้นถูกจำกัดเหลือเพียงการรับหรือไม่รับเท่านั้น นะฮะ กลไกประชามติเป็นการมีส่วนร่วมทางการเมืองแบบใช้อำนาจจากเบื้องล่างนะฮะจึงควรใช้ภายใต้เงื่อนไขของความเป็นประเด็นพิเศษและเงื่อนไขของสถานการณ์พิเศษเท่านั้นนะครับ ผลของการใช้นะฮะ การประชามตินะฮะ มีข้อควรคิดนะฮะอยู่หลายอันเพราะว่านะครับการลงประชามติอาจเป็นเพียงวาทกรรมทางการเมืองหนึ่งนะครับและในหลายๆครั้งนะครับอันนี้ในทางทฤษฎีนะครับเป็นกลยุทธ์ที่รัฐบาลใช้เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับอเจนดาหรือวาระที่ตัวเองมี นะครับการลงประชามติอาจเป็นเพียงการดำเนินการตามวัตถุประสงค์ นะฮะที่ฝ่ายริเริ่มได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ล่วงหน้า นอกจากนี้เงื่อนปมของเวลาในการลงประชามติก็เป็นปัญหาสำคัญที่นักคิดหลายคนชี้ให้เห็นอยู่ตลอดเวลาว่าใครที่มีอำนาจในการกำหนดเงื่อนไขของเวลาก็สามารถที่จะกำหนดแนวโน้มของการลงประชามติได้ไม่มากก็น้อยนะครับผลกระทบของการทำประชามตินะครับในทัศนะของนักทฤษฎีชื่อเมนเดลสันและก็พากินนะครับบอกว่านะครับมีอยู่5ข้อประการแรกนะครับผลกระทบต่อพรรคการเมือง นะฮะฝ่ายสนับสนุนและฝ่ายคัดค้านต่างมองว่าการลงประชามติทำให้พรรคการเมืองอ่อนแอเพราะการที่ประชาชนสามารถตัดสินใจได้เองนะครับในประเด็นทางนโยบายในการกำหนดวาระทางสังคมนั้นทำให้พรรคหรือสถาบันการเมืองอ่อนแอลงเพราะพรรคไม่ต้องทำหน้าที่ดังกล่าว ในทางตรงกันข้ามนักวิชาการบางกลุ่มเห็นว่าการลงประชามติช่วยให้พรรคการเมืองในฐานะสถาบันการเมืองมีความเข้มแข็งกรณีนี้ต้องเปลี่ยนคำว่าพรรคการเมืองเป็นคสช.นะครับและได้แรงหนุนจากการตื่นตัวทางการเมืองของประชาชนนอกจากนี้ยังช่วยให้พรรคการเมืองขนาดเล็กมีความเข้มแข็งมากขึ้นโดยเฉพาะในประเด็นซึ่งประชาชนต้องการแต่พรรคการเมืองใหญ่ที่ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มผลประโยชน์ที่ต้องการต่อต้านนี้ก็อาจจะทำให้ความต้องการของประชาชนไม่สัมฤทธิ์ผลเมื่อเป็นเช่นนี้การทำประชามติก็อาจจะเป็นโอกาสที่พรรคการเมืองขนาดเล็กได้เข้ามามีบทบาทมากขึ้นและอาจจะพัฒนากลายเป็นพรรคการเมืองขนาดใหญ่ด้วยแรงสนับสนุนของประชาชนก็ได้ ประการที่2การทำประชามติส่งผลต่อบูรณาการทางสังคมและการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ การลงประชามติทำให้การบูรณาการของชาตินะครับมีประเด็นที่จะต้องขบคิดนะฮะหมายความว่าเรายังอยู่ในชาติเดียวกันหรือไม่เรายังอยู่ในสังคมเดียวกันหรือไม่เรายังมีจินตนาการว่าเราอยู่ในประเทศที่เราอยากจะอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าตราบสิ้นอายุขัยหรือไม่ นะครับประการที่3นะฮะผลกระทบในเชิงนโยบายนะฮะการนิติบัญญัติและกลุ่มผลประโยชน์ การลงประชามติช่วยนะครับให้ประชาชนนะครับสามารถผลักดันนโยบายที่ตัวเองต้องการนำไปสู่การปฏิบัตินะฮะโดยเฉพาะยิ่งการทำประชามตินั้นมีผลผูกพันนะครับซึ่งกรณีนี้เนี่ย มันใหญ่กว่าในเรื่องการตรากฎหมายเพราะมันเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญ นะครับนะเป็นเรื่องกติกาใหญ่ ประการที่4นะครับผลกระทบของการประชามติส่งผลสะเทือนต่อคนกลุ่มน้อยหรือคนชายขอบนะเช่นคน กลุ่มชาติพันธุ์ที่ได้รับผลกระทบ จากนโยบายของรัฐนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องซึ่งผมคิดว่ามีความละเอียดอ่อนอย่างยิ่งและประเด็นทางศาสนาก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับที่หลายคนได้สะท้อนให้เห็นว่าการลงประชามติครั้งนี้เนี่ยนะครับมีนัยยะสำคัญอันเกี่ยวเนื่องกับ โหวต turnout ของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับประการสุดท้ายนะครับนะอันนี้มองในแง่บวกนะครับว่าประชามติช่วยให้ประชาชนเกิดสำนึกของพลเมืองที่ตื่นรู้ เนื่องจากประชาชนได้รับการศึกษามากขึ้นแต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขว่าการทำประชามตินั้นจะต้องเปิดโอกาสให้ถกเถียงกันอย่างกว้างขวางนะคำถามก็คือที่ผ่านมามันอยู่ในเงื่อนไขนี้หรือไม่นะครับผมคิดว่าเรื่องที่ได้ยกขึ้นมาเนี่ยนะครับอาจจะช่วยให้พวกเราขบคิดต่อไปในอนาคตว่า ซีนารีโอหรือความเป็นไปได้ของการเมืองไทยนะครับหลังการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับจะอยู่ภายใต้ สภาพการแบบไหนนะครับ อาจารย์สุรชาติบำรุงสุขท่านได้ชี้ให้เห็นแล้วนะครับว่า เงื่อนไขของรัฐธรรมนูญฉบับที่จะประกาศใช้เนี่ยนะครับมันย้อนกลับไปเลยป้ายนะครับเดิมทีเราคิดว่าอาจจะอยู่แค่นะครับบางคนเรียกว่าประชาธิปไตยครึ่งใบหรือรัฐธรรมนูญฉบับ 2521 นะครับแต่ นะครับตัว 2521 เนี่ยนะครับมันมีชื่ออีกอย่างคือระบอบเผด็จการครึ่งใบ นะฮะคือบอกว่าครึ่งหนึ่งมันเป็นประชาธิปไตยเนี่ยนะครับอีกครึ่งหนึ่งมันต้องเป็นเผด็จการนะครับถ้าจะเลือกใช้นะฮะให้มันซอฟก็ต้องบอกประชาธิปไตยครึ่งใบนะจะเลือกใช้ให้มันชัดก็ต้องบอกว่าเผด็จการครึ่งใบนะครับแต่หากนะครับเรา back to the future คือย้อนกลับไปเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญฉบับ 2511 แล้วเราก็นะครับเงื่อนไขนี้นะครับเรา back หรือหมุนย้อนทวนเวลานะครับไปก่อน 14 ตุลาคม 2516 นะครับถึงแม้ว่านะครับในรัฐธรรมนูญฉบับที่กำลังจะประกาศใช้เนี่ยมีช่องทางที่จะกำกับให้เกิดเสถียรภาพทางการเมืองนะครับภายใต้นะครับหากจะมีนะฮะพรรคทหารหากจะมีพรรคการเมืองที่สนับสนุนทหารอย่างเปิดเผยนะครับอันนี้ก็อาจจะทำให้เสถียรภาพการเมือง อยู่ในระดับซึ่งสามารถทำได้แต่ก็ต้องไม่ลืมว่านะครับยังมีอีก2พรรคการเมืองใหญ่นะครับก็คือพรรคประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทยนะครับในเงื่อนไขนี้ยิ่งหากมีการ set zero นะครับสภาวะการก็จะยิ่งย้อนกลับไปสู่การเมืองที่ไร้เสถียรภาพทางการเมืองนะครับจะมีเสถียรภาพทางการเมืองได้ในเงื่อนไขเดียวคือมีปืนรองรับอยู่เท่านั้นเอง นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าค่อนข้างห่วงใยนะครับผมฝากไปอีกนิดนึงก็คือว่าเมื่อเช้าผมลองถามนิสิตในห้องนะครับมีประมาณ100คนนะครับถามว่า ไปโหวต yes หรือโหวต no นะหรือ no vote นิสิต เรียกว่า 99% ไปใช้สิทธิ์นะฮะ ไปใช้สิทธิ์นะครับ ส่วนใหญ่นะฮะไปใช้สิทธิ์ นะผมไม่บอกแล้วกัน แต่ผมเห็นความหวัง นะครับผมเห็นความหวังว่านิสิตมีความคิดเป็นของตัวเองหลายคนสะท้อนเลยว่าได้อ่านรัฐธรรมนูญทั้งฉบับก่อนไปตัดสินใจ นะครับ นะผมไม่บอกก็แล้วกันว่านิสิตผมเนี่ยตอบว่าอย่างไรนะครับแต่ผมเชื่อว่าความหวังอยู่ที่นิสิตของคนรุ่นใหม่คนรุ่นหนุ่มสาวและตรงนี้เองนะครับที่ผมคิดว่าถ้าเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้หนึ่งในนั้นคือเรื่องของการปรองดองนะครับกลับไปทบทวนนะครับการใช้อำนาจตามมาตรา 44 นะฮะกลับไปทบทวนนะครับคดีประชามติมากมายกลับไปทบทวนนะครับคดีการเมืองที่สั่งสมมา1ทศวรรษนะครับ ถ้าไม่ คิดจะปรองดองนะครับไม่ก็จะไม่มีรถแมพว่าด้วยการปรองดองนะฮะคำถามที่ผมอยากจะถามไปยังรัฐบาล นะฮะซึ่งตอนนี้เป็นรัฐบาลชั่วคราวแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมีการเลือกตั้งนะฮะ จะทำอย่างไรสำหรับโรดแมปตรงนี้นะฮะผมคงไม่มีคำตอบและก็คงจะยุติ สิ่งที่ผมเตรียมมาขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ครับผมอาจารย์บัณฑิตชี้เห็นประเด็นที่น่าสนใจหลายประเด็นนะครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่องเสรีภาพแล้วก็ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับ ว่าตกลงแนวคิดเรื่องประชามติเนี่ยมันจะมีผลยังไงกับประชาธิปไตยในระยะยาวนะครับ